บทักทายสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับสาวธาตุพนมในต่างแดนอีกเช่นเคยเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวธาตุสิให้พี่น้องมาเบิ่งภาพบรรยากาศ พายุเข้าพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ อากาศดี อากาศดีอาทิตย์หนึ่งแล้ว มันเป็นอีหยังที่แบบว่าสาวธาตุได้คิดอยู่คือกันทำอิดเนาะ สาวธาตุว่าสิเอาผักออกพี่น้อง บัดนี้ว่าสิเอาผักออก ไปเบิ่งพยากรณ์อากาศเนาะจ้ะ พยากรณ์อากาศมันบอกว่า อันสาวธาตุหันอาทิตย์สิมานี่ อากาศบ่ดีเนาะจ้ะพี่น้อง ก็อย่างที่เห็นนี่แหละเนาะ ก็เป็นจริงตามมันพยากรณ์อากาศเขาเจ้าได้ลงบันทึกไว้ของอาทิตย์สิมานี่เองเนาะจ้ะพี่น้อง ทั้งอาทิตย์ก็ภาพบรรยากาศก็สิเป็นคือท่านผู้ชมได้เห็นนั่นแหละเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่หิมะตกนั่นพี่น้อง พายุลมทั้งฝนทั้งหิมะ พี่น้องเอ้ย กระจุยกระจาย มีแต่เศษขยะทั่วไป เฮือนผู้ใดก็เฮือนผู้นั้นพี่น้อง เฮือนสาวธาตุแฮ่งคัก รังนกพี่น้อง รังนก สาวธาตุสิให้เบิ่งเนาะ รังนกตกลงมาพี่น้อง นี่ นี่รังนกบักใหญ่ตกลงมา เห็นบ่พี่น้อง นี่ อันนี้คือรังนกเนาะจ้ะ นี่ ระเกงระคาง เบิ่งแหน่ สิเป็นตาอยู่บ่พี่น้องเอ้ย สาวธาตุกำลังเก็บกำลังกวาดบัดนี้ สภาพมันบ่เป็นใจบรรยากาศเนาะจ้ะพี่น้อง สาวธาตุก็ต้องได้ยุติซะก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ซึ่งเนื่องจากว่าพายุเข้านั่นเอง เฮาก็ต้องยุติแต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะพี่น้อง หนาวอยู่เด้นี่ แต่พี่น้อง สาวธาตุสิเฮ็ดเป็นแค่ 8 นาทีให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง พี่น้องเบิ่งแหน่ว่ามันพายุส่ำใดนั่น ภูเขาน่ะ ที่ท่านผู้ชมเคยเห็นหลายๆ เทื่อน่ะ ในเนี่ยมันจะมีภูเขาเด้อพี่น้อง นี่เฮาเหลียวบ่เห็นเลยภูเขา ย้อนว่าสโนว์กับฝนเนาะ แล้วก็ลมพี่น้อง ซึ่งจากว่าบ่สามารถเห็นไอ้ภูเขาของเฮานั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เบิ่งแต่ละเม็ดพี่น้อง สาวธาตุว่าคืนนี่คือสิตกหลายอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เนาะจ้ะ พังเบิดหลายๆ อย่างได้พี่น้อง สาวธาตุสิให้เบิ่งเนาะ รั้วหลังบ้านนี่ก็พังพี่น้อง อันที่เห็นเศษไม้นี่บ่แม่นหยังเด้อ ฮังนกพี่น้อง เนื่องจากว่าฮังนกนี่ อันนี้ฮังนกเด้อที่เห็นอยู่นี่ นี่ เนี่ย อันนี้เป็นฮังนกพี่น้องนี่ นี่เห็นบ่ ฮังเก่ามันเห็นบ่นี่ ยังมีอันนี้อยู่ ยังมีขี้นกอยู่ เห็นบ่นี่พี่น้อง อันนี้คือฮังนก ตกลงมาตั้งแต่ต้นคริสต์มาสใหญ่นี่แหละพี่น้อง นี่แหละ สาวธาตุสิให้เบิ่ง เห็นบ่ รั้วบ้านกะพัง เห็นบ่พี่น้อง พังเบิดแล้วนี่ นี่ บ่เหลือหยังพี่น้องเอ้ย พังเบิดแล้ว สาวธาตุก็สิได้เริ่มเก็บขยะนำแน่เนาะจ้ะพี่น้อง บ่ไหว เพราะว่าลมมันสาดเซ ต้องเก็บให้เพิ่นเด้นี่ มันปลิวมาหาเพิ่นเบิดนี่ มันบ่ เก็บก่อนพี่น้อง อันนี้ก็เป็นไม้ของสาวทาสได้นี่พี่น้องเดี๋ยวสาวทาสสิอันนี้ก่อนแป๊บนึง อันนี้ก็เป็นไม้ของสาวทาสที่ตกออกจากถนนนั่นเองเดี๋ยว รถสิเหยียบพี่น้องสาวทาสก็ต้องเก็บ ว่า อันนี้มันเป็นของเมื่อคืนนี่พี่น้อง นี่ มันเป็นของเมื่อคืนนี่นอกจากพี่น้อง สาวทาสสิได้พับลงเพราะว่ามันมีตะปูเห็นบ่พี่น้องตะปูนี่ ในตะปู เหยียบเขานี่โอ้ยนอนโรงพยาบาลได้นี่ สาวทาสก็สิได้ปีนความจนว่า ทางหลวงเพิ่นสิมาเนาะจ้ะพี่น้องสาวทาสก็สิได้ ให้เพิ่นเอาอันนี้หามออกไป พังพี่น้องสวน อันนี้เป็นสวนผักเฮาอันนี้ เดี๋ยวสาวทาสสิมา พรวนดิน เบิ่งแหน่ดอกไม้กำลังสิออกพี่น้องดอกทิวลิป อันนี้ก็พังพี่น้องเอ้ย เอาท่านผู้ชมให้เบิ่งเอา คันเป็นซุมเจ้าเจ้าสิว่าจังไดเอา เบิ่ง อันนี้สาวทาสก็สิมาปิดอันนี้ไว้สักก่อน ปิดไว้บ่ปิดบ่ได้ ผักกำลังออกก็ตายเบิดเด้พี่น้อง ปิดไว้ก่อน มันสิปลิวไปเบิด ปิดก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย มันหยังก็พังเบิดล่ะ กำลังสิเฮ็ดเวียกสาวทาสว่าสิอัน สิเก็บสวนความหมายนั่นน่ะ บัดนี้พายุลงโอ้ย ไปบ่เป็นเลยพายุลงพี่น้อง เบิ่งเอาแต่สาวทาสว่าจังได๋แล้ว โอ้ ทั้งปีทั้งคัก โอ้ย ปวดโพ บ่ได้เฮ็ดดอกสวนผักนี่ นี่ก็ล่มละเนระนาดวังแน่งาไม้งาตกหักลงมาสาวทาสสิได้เฮ็ดความสะอาดอย่างใหญ่หลวงอยู่ก่อนที่ สิได้กลับไทยนี่พี่น้อง ดอกไม้กำลังออกเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ชัดเด้อจ้ะ โอ้ยตาย เฮ็ดจั่งใด เบิ่งแหน่ดินฟ้าอากาศนะ ครึ้ม สิเห็นหยัง ทางนี้ก็ดอกไม้กำลังออกพี่น้องเบิ่ง นี่ก็ต้นดอกไม้เด้อนี่เขียวๆนี่เดี๋ยวสาวทาสสิมาเก็บกวาด เฮ็ดให้สะอาดนี่แม่นเบิดแหละเขียวๆนี่ดอกไม้เนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่ง หกขนาด ไปเบิดแล้ว หยังก็ได้ นี่แหละคือจังเห็นนี่แหละ เดี๋ยวพี่น้อง เพราะว่าแห้งๆดอก นี่สาวทาสสิให้เบิ่ง สาวทาสน่ะสิได้ขุดอันนี้แยกออก อันนี้นะ นี่ กระเทียมป่ากำลังออก อันนี้คือกระเทียมป่าเนาะ นี่ ง่าไม้นี่ กระเทียมป่าออกแล้ว อันนี้ก็ดอกไม้นี่ กินได้เบิด อันนี้กำลังออก อันนี้แห้งคักพี่น้องเอ้ย กำลังออก อันนี้กระเทียมป่าคือกัน เดี๋ยวสาวทาสสิได้โจนออก เพราะว่าเพิ่นสิมาเฮ็ด เบิ่งแหน่ กำแพงบ้านสาวทาสนะ หัก หักเบิดพี่น้องเอ้ย จ้ะ บ่ได้แม่นน้อยๆเด้อกำแพง กำแพงใหญ่เนาะ สาวทาสมีความสามารถยกขึ้นคนเดียวได้ดอกพี่น้อง โอ้ ตายตาย ลม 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 ต้องให้ซุมผู้ชายมายกเบิ่งแหน่ ความมาใหญ่มาหนักทั้งอิฐทั้งปูนพี่น้องเอ้ย โอ้ย เข้ามาในซะก่อน ลมหลาย โอ้ย เดี๋ยว มึงแหน่ โคตรว่าหนาว โอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใด บรรยากาศพี่น้อง ขาวอีกแล้ว คราวเดียวนึง ตกคราวเดียวนึงขาวแล้วพุ้น โอ้ เบิ่งเอา บรรยากาศน่านอน สาวทาสว่า โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสกะให้ท่านผู้ชมได้รับชมแต่เพียงเท่านี้ซะก่อนเนาะพี่น้อง บ่ไหวเด้อพี่น้อง บ่ไหวแนวนี้ บ่ไหว บ่ไหว ผักสาวทาสหั้น คันใจว่านะ ผักสาวทาสหั้นอัปเดตหักงามหลายเนาะจ้ะพี่น้อง งามโพดเรื่องผักนี่ นั่นดอกไม้กำลังออกพี่น้องเอ้ยหั้นนะ เป็นอันนี้อยู่ ประตูก็จะเอาบ่อยู่เด้อนี่ พี่น้องเอ้ย จับประตูไว้ได้นี่ เห็นบ่นี่ นั่นแหละ โอ้ย ตาย แนวนี้ก็เป็นเนาะ โอ้ย สาวทาสคิดแล้วว่าอาทิตย์นี้นะ สาวทาสหั้นสิเอาผักออก เอาออกไว้แล้ว สาวทาสนั่นสิได้เอาพลาสติกบ้านไอ้กรีนแบบชั่วคราวนั่นน่ะ แบบไอ้พลาสติกกวมผักนั่น คันสาวทาสเอาออก สมมุติว่าอันสาวทาสเอาออกเนาะ เอาแปลงผัก เฮ็ดแปลงผักใหม่แล้ว เฮ็ดเสร็จสรรพแล้ว สาวทาสเอาผักออก ต่อให้เอาพลาสติกมากะปลิวไปเบิดพี่น้องเอ้ย ผักน่ะตายเบิดเลย เชื่อสาวทาสนี่ เพราะว่าขนาดเหล็ก ขนาดกำแพงก็ยังพังเนาะจ้ะพี่น้องนี่ กำแพงเฮาก็ยังพัง เห็นบ่นี่พี่น้อง นับภาษาหยังอันแปลงผักเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง สิเหลือหยังเนาะ สาวทาสหนาวมือหลายพี่น้อง โอเคเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจสาวธาตุพนมแหน่เด้อ นี่แหละเพื่อสิได้เมือเมืองไทยเนาะจ้ะพี่น้อง มีแต่อุปสรรค สำบายดี สำบายดีกับภาพหนาวๆ นี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ลมซ้ำบาดนี้ หิมะกะตกบาดนี้ โอ้ พู้นน่ะ ขาวจนพรอยู่พี่น้องเอ้ย บ๊ายบายเด้อจ้ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า สำบายดี